ตัวอย่างแค่นิดเดียวเองขอต้อนรับคุณบีน้ำทิพย์นะครับ พี เอฟ ซี และกวางดาวดินครับ สวัสดีครับ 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 ที่ผมเล่าไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะผมดูแค่ตัวอย่างสั้นๆไม่แต่ละครละครจริงๆจะ
เอออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้แจ็คพูด มันใช่ไหมอะ
on วันนี้ใช่ไหมครับพี่บี
on พรุ่งนี้ค่ะ
on พรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้นะครับ
on พรุ่งนี้ดูซิจะ on air ก็ยังไม่รู้เขาอีก
ดูตัวอย่างแล้วแซ่บ
เห็นว่ามันแซบแซบขนาดไหนอ่ะ
คู่นี้อันนี้อันนี้
เล่า
ทำไมโยนะทำไมโยนะ
แซ่บเพราะว่าเดียไปแย่งเขาใช่ไหมยิปซี
แย่งใครอะไรยังไงบ้างคะ
ไหนเล่าหน่อย
คือก็การแสดงอะนะคะพี่ก็ไปเออเป็นเหมือนกับจริงๆเรายิปซีเล่นเป็นเจ้านายเป็นเจ้านายพี่กัปตันในเรื่อง
ค่ะ
จ้ะ
เป็นบอสค่ะ ก็จะเป็นชื่อบอสนิชาค่ะค่ะ แล้วก็พี่กัปตันกับพี่แป้งเขาก็จะเป็นเอ่อคู่สามีภรรยาปกติดีทุกอย่างมีความสุขทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะอืมเพิ่งแต่งงานใหม่
ครับผม
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรไม่ได้ชอบพี่กัปตันด้วยค่ะ ไม่ได้ชอบผู้ชายด้วย แต่ว่าเหมือนกับเอ่อที่เจอฉากที่เจอกันครั้งแรกอะค่ะ มีการต่อปากต่อคำกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ยอมคน เราก็เลยอยากจะเอาชนะก็เลยพยายามไปเหมือนกับทำให้ครอบครัวเขาแตกกัน
อ๋อคือเราสามคนเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้ยื้อแย่งกันเอง
ไม่ไม่
ก็มีเรื่องราว
ทุกคนจะมีคู่
อ๋อ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ยื้อแย่ง
ยื้อแย่งอันนี้อันนี้จะเป็นในของกรจะเป็นจะเป็นแฟนที่อยู่กันก่อนแต่งอะค่ะ มั่นกันแล้วแล้วก็อยู่ด้วยกันเหมือนสามีภรรยาทั่วไปอะค่ะ
จ้ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยจะกระล่อนแล้วก็เจ้าชู้มาก
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะคอยจับได้ตลอดเวลาว่ามีกิ๊กเราก็ต้องคอยหาหลักฐานจับให้ได้ให้เขาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนวแบบ panic นอยๆหน่อยว่าเดี๋ยวสามีต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่วันๆก็จะไม่นั่งคิดคิดแต่เรื่องสามีตลอดเวลาว่าวันนี้แฟนฉันอยู่ไหนทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามตาม
ใช่ตามตลอดเวลา
แล้วเห็นว่าเป็นไอดอลเมียหลวงด้วยในเรื่อง
ใช่ค่ะ
ในเรื่องเขาเป็นพิธีกร
ขาลุย
ขาลุย
ค่ะขาลุยย่าได้ขาลุย
ปรึกษากันได้
ขา
เนี่ยเหมาะกันเนี่ยคุยกันได้เลย
อะไรแจ๊ค
ไม่ต้องคุยอันนั้นเขาในละคร
อ๋อในละคร
ชีวิตจริงแบบนี้เขาแซ่บสุดๆกว่า
แซ่บกว่าในละครอีกแล้วบีล่ะ
ของบีในเรื่องก็คือจะแต่งงานกันมานานแล้วมีลูกแล้วอยู่กันมาสิบกว่าปี แต่ว่าสามีเนี่ยบ้างานมากจนไม่มีเวลาให้เราทำแต่งาน เราก็เลยเหมือนเบื่อ แล้วก็ไปหาอะไรทำแล้วก็กลายเป็นว่าเราอ่ะเป็นคนที่นอกใจเอง
ครับ
อ่าอ๋อในเรื่องคือเรานอกใจเขาเอง
ไม่ดี
เรานอกใจเอง
ไม่ดีอย่างนี้ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนิสัยไม่ดี
อุ้ยเรื่องนี้น่าดูนะแซ่บจริงเลยอะ
แซ่บอะคือปกติจะมีแต่ผู้ชายนอกใจเรื่องนี้ผู้หญิงนอกใจเอง
แล้วนี่นอกใจกับเทรนเนอร์ด้วย
ใช่
เทรนเนอร์ไปยกเวท
เรามีอายุในเรื่องเราจะมีอายุนิดนึง แล้วก็เราก็จะไปได้
เนี่ยค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่โอ้มีนวดเท้า
เด็กมากนี่ ก็จะมาดูแลเอาใจใส่เราทำให้เราแบบเคลิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่มันก็คือเรื่องจริงในสังคมนะในยิมในเยิมอะไรเขาก็แอลกันอยู่ในนั้น
แล้วตอนที่ไปเต้นซุมบ้ามีไหมตอนไปเต้นซุมบ้า
เต้นซุมบ้าไม่มีมีแต่ตุ๊ดกับผู้หญิงมันก็จะไม่มีไม่น่าว่าได้กัน
มีผู้ชายนะ
แต่คุณบีนี่นะอย่างเงี้ยสาวสวยอย่างนี้แต่แฟนคลับก็เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
ใช่
เอางี้ดีกว่าเมื่อเช้าแฟนกับพี่ย่า
เออ
คือถ่ายรูปพี่ย่าถ่ายถ่ายถ่ายอยู่แล้วแซะกระแสเข้ามา วันนี้พี่บีมาเหรอ ก็จะรอเจอพี่บีทำไมอ่ะที่มาที่ไปทำไมแฟนคลับของเรามีแต่สาวๆเยอะ
คิดว่ามาจาก The Face Thailand
The Face ที่มีแฮชแท็กว่าอะไรนะ
ทีมเมียทีมมีทีมเมียพี่บี
อันนั้น เออทีมเมียพี่บีอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาดูแมนๆใช่ไหม
นี่นี่
ใช่ไหมเรารู้รู้สึกยังไงบ้าง มีแฟนคลับเยอะขนาดเนี้ย
แรกๆมันก็เขินๆนิดนึงอะค่ะ แต่ตอนนี้ชินละก็
ชินแล้ว
จริงๆ
ค่ะ
แฟนคลับแบบสาวๆ อยากเป็นเมียอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆอยากเป็นเมียพี่บีน้ำทิพย์และยิปซีล่ะโสดมาสักพักแล้วมีหนุ่มๆมาจีบเราบ้างไหมช่วงนี้
ก็มันไม่ไม่มีนะคะ ก็เรื่อยๆมากกว่าค่ะ
อืมทำไมดูกับพี่กระเมียนล่ะ
อะไรนะ
มีใครคุยไลน์ไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามา
มีไหมมีไหม
มันก็ต้องมีบ้างกรุบกริบ
อ๋อ
เออผมเก็บ
ยังไม่มีใครกดลงทะเบียนเข้ามาเนาะ
ไม่เป็นไรพี่เราก็แบบจริง ๆ เอาจริงๆ คือตอบมันก็ไม่ได้ตอบดาราอะไรพี่ แต่ว่ามันก็มีความสุขแล้วอะตอนนี้อะไรเงี้ยก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับตัวเองว่างเนี่ยก็ไปเต้นแล้วก็เจอพี่อะ
เออนางมาเต้นซุมบ้าด้วยนะเต้นอยู่เฮ้ยใครไฟติดปากว่าใครไฟติดปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวยิปซี
ใจร้ายอะ
ไปเสน่ห์ไปเสน่ห์
เออแล้วไปเรียกเขายิปโซอีกต่างหาก
ไม่ผิดอีกโอ้ไหวไหม
นี่แต่ที่คนที่ฮอตมากนะคุณกวางเนี่ยนะ
กวาง
จบสงครามนางงามปุ๊บมีละครต่อเนื่องเลย
โอ้ปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ถือว่าตอนนี้เป็นเด็กเด็กเด็กปั้นเลยหรือเปล่าครับผม
ก็ไม่ไม่จริงๆก็คือปั้นทุกคนเลย <laughs> จริง ๆ ก็คือแบบว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่อาจจะแบบว่าโชคดีว่าเรื่องนี้เราได้รับบทบาทที่มันค่อนข้างแบบเด่นนิดนึง แล้วก็ได้มีโอกาสคู่กับนิวชัยพลค่ะ
ค่ะ
ก็เลยในเรื่องก็คอยติดตาม
ก็เลยมองว่าเป็นลูกรักอย่างเงี้ย
เอ อ
เป็นลูกรักทุกคนนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนกวางหนัก หกสิบห้ากิโล
ใช่ค่ะอ้วนมากค่ะ
ไหม โอ้โห
มีภาพมีภาพ
ไหนไหนดูหน่อยสิ
หนักขนาดไหน
ไม่เคยเห็น
มาหน่อย
ไหนไหน
โอ้ย
น่ากลัวมาก
อันนี้คือก่อนเข้าวงการ
ใช่แต่ตอนนั้นหน้าก็แตกอยู่นะ
หรอ
จับเข้า sixty Day Challenge
นี่แล้วแล้วแล้วทำไมถึงลดมาได้ขนาดนี้คะ
เปลี่ยนพฤติกรรมการกินค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายอะไรบ้างแต่ละวัน
weight training ค่ะ แล้วก็ cardio
โอ้โห
cardio ยังไงอะคะ
cardio โดยการเดินเร็วค่ะ
ค่ะ
ปกติคือเทรนเนอร์จะให้แบบเดินเร็วอย่างเดียว เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อมันหายอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้หนักเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ประมาณ ห้าสิบสอง ค่ะ
อู้ลดลงมาเยอะเหมือนกันเนาะ
เนาะจาก หกสิบห้า
หน้าท้องแบนเลยเนี่ยรูปนี้
ท้องสวยมากค่ะ
โอ้ตายตายตาย
พี่ไม่สามารถใส่ชุดอย่างนี้ได้เลยอะมันจะยื่นออกมาเลยเลกกิ้งออกมา
โอ้เราก็ต้องโชว์ในสิ่งที่เรามีถึงแม้มันจะยื่นก็ตาม
ไม่พี่อ้นก็ healthy อยู่นะก็เห็นอยู่
มันก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้ส่วนที่ยื่นมันก็ยังไม่ได้กระชับเข้าไป
คือคือพี่อ้นออกกำลังกายไงแต่ตอนเย็นก็ไปกินโรตีอย่างงี้
เออหลายอย่างความอย่ารู้เยอะสิ
หนูตามอยู่หนูตามไอจีอยู่
ได้ฝากละครกันหน่อยดีกว่านะจะ on air เมื่อไหร่นะคะ
ทุกพุธพฤหัสค่ะ
สิบสามกรกฎาคมนี้ตอนแรก
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ฝากหน่อยดีกว่าฝากหน่อยดีกว่า
ก็ฝากนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ทีมเมียหลวงทั้งหลายนะคะ ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า วิธีจับผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันต้องทำยังไง
พี่บีค่ะ ก็ทุกพุธพฤหัสนะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เขาบอกทีมเมียหลวงเราไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยเพราะเราทำตัวไม่ดี
โอ้ยแต่ในเรื่องมีตบกันด้วยไง
ใช่
ตบลุม
นี่โดนลุมโดนลุม
อันนี้ก็ลุยไง
นั้นเลยใช่ไหม
ไม่ยอมค่ะ
คือเรื่องนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่ามันแซ่บจริง ๆ ค่ะ ต้องดูค่ะ
มีดึงหัวไหมดึงหัวดึงผมมีไหม
จิกสุดฤทธิ์
มีมากกว่านั้นบอกว่ามีมากกว่านั้น
เหมือนจะเล่นจริงกันด้วยอ่ะคือดึงแล้วแบบ
ใช่
ต้องมีกระทืบกันแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ถึงขนาดนั้นแมนไปหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเริ่มดูเลยเดี๋ยวไม่รู้เรื่องอ่ะต้องเริ่มดูตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็ไล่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 ไป
ก็ฝากด้วยค่ะพรุ่งนี้ตอนแรกค่ะสองทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่บีนะขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนนะคะ ช่วงหน้ามาชิมอาหารอีสานแซ่บๆกันสดๆคล่องคอแต่เช้าเลยค่ะ
แต่เช้าเลย
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
พี อาร์ พี อาร์ จบเบรกหนึ่งแล้วจ้า โฆษณานาทีเดียวนะ เบรกสองเป็นนี่ชาบู อืม ไม่ใช่ เบรก
คนออกแล้วนะ
กล้องนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะกล้องนี้เลยค่ะ
กล้องนี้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 
กล้องนี้
ใช่กล้องนี้อ่ะเดี๋ยวอยู่บนอยู่ด้วยกันด้วยกันด้วยกันจับเลย
พี่พี่ตรงกลางพี่สุด
ใกล้พอปะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
นะครับ
พูดกับกล้องได้เลยนะคะ มีคอมเมนต์เข้ามาแบบว่าชอบพี่บีแล้วถ้าเกิดจะติดตามพี่ๆทั้งสามติดตามได้ที่ไหน
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่คอยติดตามนะคะก็ติดตามพวกเราได้นี่แหละค่ะเสน่หาข้ามเส้นนะคะ on air ทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มสิบห้าเอ้ยสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งค่ะสองทุ่มครึ่งค่ะ
ทางช่องวันนะคะ
ยิ่งตอนนี้